สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่วง Cooking by me CKlove ค่ะ วันนี้ดิฉันจะทำต้มเส้นน่องไก่อีกแล้วค่ะ วุ้นเส้นเนาะ เดี๋ยวค่อยล้าง พอจะทำค่อยล้าง อันนี้ก็คือเอามาถ่ายวิดีโอแบบนี้ ถ้าล้างแล้วมันจะไม่สวยค่ะ ต้มแบบง่ายๆ แบบชาวบ้าน อีสานในต่างแดนค่ะเพื่อนๆค่ะ วัตถุดิบอุปกรณ์มีแค่นี้จริงๆนะ ปกติเขาจะไม่ใส่ผักนะ แต่วันนี้ดิฉันจะใส่ทั้งกะหล่ำปีแล้วก็ผักกาดขาวค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อันดับแรกดิฉันจะใส่สามเกลอค่ะ ที่ตำคลุกคลิกนะ ไม่ได้ตำแบบว่าละเอียด เพราะว่าชอบแบบนี้ค่ะ ความ texture ความแบบหยาบของกระเทียมกับผักชีแล้วก็อะไรคะ พริกไทยดำค่ะ แล้วก็จะใส่น่องไก่ค่ะ โอเคไหม คั่วให้หอมค่ะ จากนั้นจะเติมเครื่องปรุง แล้วก็เติมน้ำค่ะ แล้วก็จะตุ๋นให้สุก ค่อยใส่วุ้นเส้น ง่ายๆนะวันนี้นะ สำหรับคนอีสานในต่างแดนค่ะ ใส่เครื่องปรุงเลย วันนี้จะทำแบบสีคล้ำๆ วันก่อนทำสีคล้ำไม่สะใจค่ะคุณขา คล้ำพอไหม จริงๆมันต้องดำกว่านี้ไง สูตร original ของเขาอะแต่ว่าดิฉันแบบทำแบบชาวบ้านค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอเดือดค่ะ ปิดฝารอเดือดนะ นี่ค่ะ ดิฉันจะใส่ผักอันนี้ด้วยค่ะ แต่ว่าเราจะตัดแบบนี้ โอเคไหม เพราะว่าคนอื่นเขาไม่ใส่ แต่ว่าเราอยากได้ texture ของผักไงคะคุณ ผักกาดขาวมีประโยชน์นะเธอ เออ ดำๆ อันไหนดำเยอะเราก็จะตัดทิ้งนะ ใส่กะหล่ำปีด้วย แต่กะหล่ำปีแบบเนี้ย เราจะใส่แบบนี้ค่ะ เราจะใส่เป็นน่อง เป็นไอ้นี่เลยนะ เราจะไม่ตัดนะกะหล่ำปี อยากได้ความตุ๋น ตุ๋นของกะหล่ำปีค่ะคุณ โอเคปะ นี่ค่ะ ใส่บรอกโคลี เอ้ย ใส่แครอทด้วย แล้วก็ใส่อันนี้ด้วยค่ะคุณค่ะ นี่ค่ะ เนาะ จะได้แบบนี้ค่ะ อันนี้กลัวไม่อิ่ม เอามาใส่ด้วยดูดิ วุ้นเส้นเธอเห็นไหมเนี่ย เอามาจากช่องฟรีซ โอเคนะคะ ดิฉันจะใส่กะหล่ำปลีก่อนค่ะ ตุ๋นกับไก่เนาะ จากนั้นก็ใส่แครอท ผักกาดขาวค่อยใส่ทีหลังค่ะ เพราะว่าเขาสุกช้าค่ะ ชามใหญ่อีกแล้วนะวันนี้นะ กินสะใจไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ปิดฝาตุ๋นไป รอสุกค่ะ ตอนนี้รอแครอทสุกค่ะ แครอทสุกแล้วดิฉันก็จะใส่ผักกาดขาว ใส่ผักกาดขาวค่อยใส่วุ้นเส้นค่ะคุณขา รอแป๊บหนึ่งนะคะ รสชาติได้แล้วค่ะ พอปรุงเรียบร้อยแล้ว ดิฉันก็จะใส่ผักกาดขาวค่ะคุณขา ผักกาดขาวสุกแล้วดิฉันถึงจะใส่วุ้นเส้นค่ะ ดิฉันจะใส่วุ้นเส้นค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ไม่เอาไว้นานนะ เดี๋ยวเขาจะเละค่ะ ยกลงเลยค่ะคุณขา จะปรุงเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดิฉันจะตักเสิร์ฟเลยนะคะ ใส่น่องไก่เข้าไปด้วย เดี๋ยวค่อยดูตอนปรุงเสร็จนะคะ แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้ค่ะคุณขา อันนี้ยังไม่ปรุงนะ จะชิมยังไม่ปรุงก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ ขออนุญาตชิม เดี๋ยวจะบอกว่าอร่อยไหม I love you ค่ะ บ๊ายบาย